I can feel.
สวัสดีค่ะ ครูเบลชนะดอลส์ค่ะวันนี้ก็อยู่ที่ Moves by Bell China Dolls ค่ะ เราก็ไม่ได้ทำคลิปสอนนานเลยนะคะตอนนี้กำลังยุ่งกับคอนเสิร์ตนิดนึงอ่ะวันนี้เราจะมาสอนเพลง Fast Forward ของ Somi กันค่ะ ไปลุยกันเลย กล้องนะคะเป็น Mirror เรียบร้อยนะ อันนี้ก็เป็นข้างซ้ายนี่ก็เป็นข้างขวานะคะอ่ะจะเป็นท่อนตรงช่วง โซโล่ที่เขาเต้นดนตรงดนตรีนะคะ เริ่มจากคำว่า how many เป็นมือซ้ายนะสะบัด how many how many ขวานะคะนี่มีสะโพกด้วย how many และก็ how many ข้างขวา จากนั้นก็เปลี่ยนสะโพกมาซ้ายแล้วทำสองมือ how many ปุ๊บเรายืนอยู่ขาซ้ายอยู่แล้วใช่ไหมคะนี่เราก็ปิดเข่าเข้ามา มือซ้ายจับที่หูมือขวา หมุนหมุนที่หูด้านขวาคำว่า fast forward อ่ะอีกทีนะคะ five six seven eight how many how many อันนี้เต้นตามคำร้องเนาะ how many แล้วก็ fast forward อ่ะทีนี้พอท่อนดนตรีนะคะ เราจะนับเป็นจังหวะเนาะเพราะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นท่อนร้อง ให้ทุกคนนะคะ เอาขาขวาเข้ามาชิด พอขาขวาเข้ามาชิดสะโพกดันไปซ้าย อ่าแบบนี้ ปุ๊บ แล้วก็โยกไปทางขวา ดูสะโพกก่อนนะ ยังไม่เอามือ เป็นมันจบที่ fast forward แล้วก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเราใช้เหมือนกันย่ำเราย่ำขวาลงเราก็ดันสะโพกไปซ้าย ปึ้ง เสร็จแล้วเราก็ดันขาซ้ายลงแล้วก็ดันสะโพกไปขวาแบบนี้นะคะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้มือนะคะ เอามือซ้ายไว้บน มือขวาไว้ล่าง เป็น หนึ่ง สอง จังหวะที่สามคือ มือมือซ้ายปัดข้ามศีรษะ จังหวะที่สี่ มือขวา อ่ะ อีกทีนะ ตั้งแต่ how many how many how many แล้วก็ fast forward ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่า พอสี่ปุ๊บ ห้า หก ดูสะโพกก่อนนะคะ ห้า หก เอาขาซ้ายเก้า ห้า พร้อมวนสะโพก ห้า และหก พยายามวนให้เหมือนมาถึงด้านหลัง ใกล้ๆด้านหลังนะ มือก็คืออย่างนี้เลยกำมือขึ้นแล้วหมุนๆ <laughs> จังหวะที่ห้า หก นะคะ อีกทีนะ ตั้งแต่ how many how many how many fast forward หนึ่ง สอง สาม สี่ วน ห้า หก อ่า หก เนี่ยเราขาซ้ายจะอยู่ข้างหลังแล้วใช่ไหมคะ ไหล่ขวาจะหันมาข้างหน้า วางมือที่เจ็ด มือซ้ายมาหาไหล่ แอนแปะ อ่า อีกทีนะคะ พร้อมกันตั้งแต่แรก five six seven eight how many how many แล้วก็ how many fast forward one two three four five and six seven and eight อ่า ไปต่อเลยนะ พอ seven and eight เราก้าวขาขวาออกมาทางนี้ พร้อมกับก็คือหันกลับมาข้างหน้า พร้อมกับดันสะโพกซ้าย ยกมือขวา one two three four อ่า ท่อนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ดูเหมือนมือมันจะพันกันมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปทีละสเต็ปแล้วเราจะทำได้ five six มันจะเป็นขา five and six คือเปิดใช้ส้นเท้ายืนแล้วเปิดปลายเท้าขึ้น ถ้าใครที่รู้สึกว่า balance ไม่ได้ก็คือให้เราโน้มตัวมาข้างหน้าต้านกันไว้ five and six ทีนี้มือ มือดูนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาทำใกล้ๆให้ดู เพราะถ้าต่อไปมันจะใช้มือเยอะนะ มันจะมาที่ seven ก็คือเหมือนเราเอามือพนมอะแต่ไขว้กันนะคะ เป็นอ่าโทษจังหวะคือ five and six five and six คือกวักเข้าหาตัว ทีนี้ seven เรากระโดดรวบขา seven มือมันจะอยู่บนแบบนี้ จังหวะมันจะมีจังหวะกลองตะตะตะ and and นะคะ and and eight นะทะทะทะประกบกันเป็นขวาก่อน ขวาซ้ายคือสะบัดมือออกแล้วรวบ อ่า อีกทีนะคะ พร้อมตั้งแต่ท่านี้ five six seven eight how many how many how many fast forward one two three four one five six seven and eight one and two three and four five and six seven and ตะ eight อ่า เนี่ยแหละ มาถึงท่อนที่จังหวะมันเร็วที่สุดในท่อนนี้นะคะ มือนะทำมือให้ดูก่อน จริงๆขามันก็ไม่ได้มีอะไรแค่หัน หันตัวบิดทิศเท่านั้นเอง มือเนี่ย มือซ้ายอยู่หลัง มือขวาอยู่หน้านะคะเจ็ด and แปด จังหวะมันจะเป็น and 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 มันเลยดูเร็วนิดนึงนะคะ เป็น one and นะ มือซ้ายอยู่หลัง มือขวาอยู่หน้า จากนั้นเปลี่ยนเป็นมือขวามาอยู่ตรงอก มือซ้ายก็ออกมาเยื้อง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 มือขวานะ อันแรกหันฝ่ามือออก มือซ้ายอยู่ที่อก มือขวาอยู่ด้านหน้า อันที่สอง มือขวาย้ายมาหัน หันเข้าหากัน เหมือนจะพนม แต่มันไม่เจอกัน อ่า หนึ่ง and สองปิดปิดลงเลยค่ะสองนะเอาใหม่ one and two อ่าทีนี้มันหันตัวพลิกด้านข้างเขามีสองทีบางทีแรกจะมีทีที่เขาหันอย่างนี้กับหันตรง ทีนี้เดี๋ยวเบลหันข้างเพราะทุกคนจะได้เห็นลายของมือนะคะชัดๆ จากเมื่อกี้ seven and eight ปุ๊บนะ one กางขาออกนะ one ซ้ายอยู่ข้างหลัง and พนมเหมือนจะพนมมือแต่ยังไม่เจอกัน two ปิดฝาลงมางี้ and three เหมือนเปิดเปิดตลับแป้ง <laughs> หนึ่งที and three เปิดตลับแป้ง แตะหน้าผลัดหน้า แก้มซ้ายก่อน แก้มขวา แล้วยกบิดข้อมือขึ้นมาที่หัว อ่า อีกทีเป็น one and two and three and four and and เยอะหน่อย and มันคือจังหวะยก คือจังหวะครึ่งหนึ่งของจังหวะ อย่างสมมติเรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบนี้จังหวะเป็นอย่างนี้ แต่พอ and คือ หนึ่ง and สอง สาม and สี่ แบบนี้ค่ะ จังหวะครึ่งนะ อ่ะ อีกทีหนึ่งจบตรงนี้ แปะ one and two and three and four and อ่า and มือขวาจะอยู่บนนี้ใช่ไหมคะ นี้ five ให้เราเอามือขวาซ้อนหลัง มือซ้ายอยู่หน้า จากนั้นพลิกมาทางนี้ six นะ five คือมือขวาอยู่หลัง มือซ้ายอยู่หน้า แล้วพลิกกลับด้าน ให้มือขวามาอยู่หน้า มือซ้ายอยู่หลัง อ่า เปลี่ยนทิศกัน เหมือนไม้กางเขนแบบนี้ ฟึบ six นะคะ and เป็น uh, one and two and three and four and แล้วก็ five and six กางกางมือออกนะ five and six นะคะ five and six จาก and six เนี่ยเราจะหันหน้ามาด้วย เพราะเมื่อกี้ท่าทั้งหมดเราจะหันข้างใช่ไหมคะ เป็น one and two อันนี้หันข้าง and three and four and five and six หันหน้ามาพร้อมกับแบมือ จากนั้น seven มือจับตรงใต้อก eight เหมือน contract ตัว contract ตัวย่อลงนิดนึง eight แล้วก็ต่อด้วยท่านี้ one two three four ท่านี้เวลาทริคการทำคือยกสะโพกแล้วเออยกส้นเท้าแล้วก็สะโพกพร้อมกัน one and two three and four แล้วก็เดิน จบแล้วท่อนนี้อ่าเราไปลองช้าๆอีกรอบหนึ่งตั้งแต่แรกนะคะ five six seven eight ไป how many how many how many fast forward one two Three four วน five six seven and eight one and two three and four five six seven and eight one and two and three and four five and six seven eight one and two and three and four five six seven pose อ่าอ่าสำหรับ fast forward ของโซมินะคะ คราวนี้เราหันเข้ากระจกนะ ทุกคนจะได้เห็นด้านหลังด้วยจะได้ไม่งงนะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ชอบดูแบบ mirror เนาะจะเป็นท่อน how many สะโพกไปซ้ายนะคะ พร้อมสะบัดมือ how many how many นะ ไปซ้ายก่อน how many แล้วเปลี่ยนมาขวา how many เปลี่ยนไปซ้ายพร้อมทำสองมือ how many จากนั้น fast forward เราปิดเข่าเข้ามามือซ้ายอยู่หูซ้าย มือขวาอยู่ที่หูขวาพร้อมเหมือนวนเล็กๆ fast forward อ่าแล้วก็เป็น one พอตอนชิดขาเดี๋ยวดูสะโพกก่อนนะ ชิดขาขวาสะโพกจะไปทางซ้าย พอย่ำขาซ้ายสะโพกจะไปทางขวา มันจะเป็นแบบ one two three four อ่าใครที่ยังไม่ได้สะโพกก็ลองฝึกอย่างนี้ก่อน one two three four มือก็คือมือซ้ายอยู่บน one มือขวาอยู่บน two แล้วมือซ้ายปัดหัวที่จังหวะ three มือขวาปัดหัวจังหวะ four จากนั้นก้าวขาขวานะคะ เอ้ยโทษค่ะก้าวขาซ้ายนะคะ พร้อมกับวนสะโพกแล้วมือก็หมุนนะคะ เป็นวงกลม five and six ครั้งที่เป็น six เนี่ยพยายามให้มันมาถึงข้างหลัง six วางแขนขวาลง seven มือซ้ายอยู่ที่ไหล่ขวา and eight อ่ะ อีกทีหนึ่งนะคะ five six seven eight how many how many how many fast forward one and two and three and four ก้าวขาซ้ายพร้อมสะโพกวนไปข้างหน้า five and six seven and eight ก้าวขาขวามา one and two อ่ะ อันนี้มันจะเป็นสะโพกซ้ายยกขึ้นก่อน one and two มือขวากวักเข้าใน สะโพกขวายกขึ้นมือซ้ายกวัก three and four อ่า จากนั้นท่อนต่อไป five and six เราจะอยู่บนส้นเท้าพร้อมเปิด เปิดปลายเท้า โน้มตัวมาข้างหน้าเพื่อให้มันคานน้ำหนักกันไว้ five and six ส่วนมือนะคะเป็นการพนมแบบพนมไขว้กัน วนเข้าหาตัวที่ five six จากนั้น seven รวบขา seven ขาคู่แล้วปัดมือขวาก่อน แล้วก็มือซ้าย eight and and eight นะ มันจะมีจังหวะกลองทะทะทะจากนั้นกางขา มือซ้ายจะอยู่หลัง มือซ้ายอยู่หลัง มือขวาอยู่หน้าแบบนี้นะคะ one and มือขวาอยู่ที่อก มือซ้ายอยู่ที่ข้างหน้า แต่หันฝ่ามือเข้าหากัน ครั้งแรกเปิดฝ่ามือไปข้างหน้า มือซ้ายอยู่ที่อก มือขวาอยู่ข้างหน้า ครั้งที่สองย้ายมือขวาไว้ที่อก มือซ้ายอยู่ข้างหน้า แต่เปลี่ยนฝ่ามือหันเข้าหากัน one and จังหวะมันคือครึ่งหนึ่ง one and two two หันมาทางซ้าย ปิดฝ่ามือประกบกัน จากนั้นเปิดเหมือนเปิดตลับแป้ง and แล้วก็ปิดอีกทีหนึ่ง and three and แตะแก้มขวาเอ้ยแก้มซ้ายก่อน and แล้วก็มาแก้มขวา four and มือมือขวาไปที่บนศีรษะนะคะอ่าหันฝ่ามือออก five จากนั้นมือขวาซ้อนหลังมือซ้ายอยู่หน้า แล้วบิดเปลี่ยนเป็นมือขวาอยู่หลังมือซ้ายอยู่อ่ามือขวาอยู่หน้ามือซ้ายอยู่หลังเอาใหม่ มือขวาอยู่หลังมือซ้ายอยู่หน้า บิดเปลี่ยนเป็นมือขวาอยู่หน้ามือซ้ายอยู่หลังนะคะ five and จังหวะที่ six กางมือคือคือกางอันนี้ออกนะคะกางปุ๊บหันหน้าด้วย พร้อมตอนจังหวะที่กาง five อ่า and six นะคะ five six โทษนะเป็น five six จากนั้น seven เราหันมาจับใต้อก eight คือย่อตัวลง ย่อตัวพร้อมกับโค้งหลังเล็กน้อยอ่ะอีกทีท่อนที่สองนะคะ จากตรงนี้ and seven eight กางขา one and two นะ one and two and three and four and five and six seven eight อ่าพอ eight ปุ๊บ อีกทีนึงเหมือนเดิมท่าที่เราทำไปแล้วเมื่อกี้ ยกส้นเท้าขึ้นพร้อมสะโพก one and two กวักข้อมือขวาเข้า แล้วก็ three and four สะโพกขวาส้นเท้าขวา กวักข้อมือซ้าย แล้วก็เดินวนสี่จังหวะ pose จบแล้วสำหรับท่อนนี้นะคะ เดี๋ยวไปลองช้าๆกับเพลงกัน
Fast forward. Fast forward.